มาเร็วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาเร็วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พอได้ลองใหม่ๆไม่เคยเบื่อสักที บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปก็เก่งขึ้นทุกที
บ้านของเราอยู่ติดกับแม่น้ำเลย
ให้ใบไม้ไปก่อน
กลางบนเรือได้ ย้อมเรือกาดฟิวครับผมกัปตัน
เปลี่ยนไป เอาไป
เนี่ยแล้วเราก็จะออกจากพายุ ข้างหน้าดูเต็มเลย เห็นร่องปะ เจอรูเบลอเลย ที่บ้านเรามีเรือเยอะมาก เรือของใครมีปัญหาก็ต้องเอามาไว้ที่บ้านเรา เพราะบ้านเรารับซ่อมเรือที่พังให้ใช้งานได้เหมือนเดิม ไปลงไปลง อยู่ที่รู้นี่
น้ำมันเข้า
ถ้าเป็นเรือจริงๆอะจมแน่ๆ
โอ้ยแคท
อ๋อเนี่ย
โอ้โห
ว้าว ท่านจะรู้มั้ง เอา มันโค้งๆเหมือนเรือแล้ว โอ้ เล็กจนมองไม่เห็นเลย
เอา
ดูดิดูดิ
จัมโมดูใหญ่กว่า
อ้าวปล่อยไกลๆมันจะได้ลอย แตงโมรูใหญ่ แล้วน้ำเข้าเร็ว เนี่ยแตงโมมันเยอะเนี่ย ทันตะลุมันน้อย เพราะทันตะลุรูน้อย แตงโมน้ำเยอะฝ่าเพราะรูมันใหญ่ฝ่า ถ้ารูใหญ่น้ำก็เข้ามาเร็วฝ่ารูเล็กน้ำเข้าช้าๆ ดูเลย
เป็นไม้เจอได้ ระวังมือตัวเองด้วย
ก็ไม่ได้ไม่เอานี่
โอ้ โอ้โหนี่ห้าลูก โอ้ย มันเยอะ
นี่กี่ตัว
ไม่ได้ 1 2 3
2 3 เงินไปตรงนู้นนะเอาไปตรงนู้น
ไม่
โอ้แตงโม โอ้แป๊บเดียวแตงโมเยอะเลย แต่ทันตะลุก็เยอะนิดนึง เยอะกว่าน้ำเยอะกว่าเดิม เพราะว่าแตงโมมันรูใหญ่ฝ่า อันตะลุมันรูน้อยฝ่า ถ้าเป็นเรือ รูเยอะอย่างนี้จมแน่ๆ น้ำเข้าเลย
เพื่อนๆรู้ไหมว่าในเรือมีอะไรบางอย่างอยู่ที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เอ้ยไม่ใช่แบบนั้น เอา ลองมองดีๆอีกทีสิ มองอีก มองเข้าไปอีก ทาดา มีเจ้าอากาศตัวเบาหวิวอยู่เยอะแยะเลย เจ้าพวกนี้แหละที่ช่วยให้เรือลอยได้ ว้ายแย่แล้วแย่แล้ว น้ำทะลักเข้าเรือมาแล้ว เจ้าพวกน้ำตัวหนักๆเข้ามาในเรือแล้วไล่พวกอากาศไปหมดเลยอะแย่แน่ๆ เรือโดนยึดแล้ว โธ่ไม่มีอากาศแล้วแบบนี้เรือก็จมสิ <laughs>
กดไว้เลยนะ กดไว้เลยนะ
อันนี้อุ่นลอยรั่ว
ตรงเนี้ย ปิดรูเรียบร้อยไม่จมแล้ว
เราบอกว่าเราไม่พายเป็นไม้พายเป็นคนเดียวเลยเป็นผู้ชายอ่ะ
พวกเองก็ต้องพายอยู่ดีเดี๋ยวข้าก็สลับให้เองแหละ ใครมีเรือพังๆเอามาซ่อมที่บ้านเราได้นะหรือถ้าใครอยากมาพายเรือด้วยกันก็แวะมาเที่ยวที่บ้านเราได้นะ ว้าวเรือของเพื่อนๆสวยมากแถมยังลอยน้ำได้จริงอีกด้วยทำเรือได้สวยปังแบบนี้ก็รับไปเลยตุ๊กตาน่ารักน่ารักจากรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยวันเสาร์หน้าจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนนักวิทยาศาสตร์น้อยคนไหนอีกตื่นแต่เช้ามาเจอกันนะเชื่อเถอะว่าสนุกแน่ๆเลย
มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยาก